ถ้าชอบเรื่องราวที่มีสาระหาฟังยาก เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ ช่อง KANALab สวัสดีครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รู้ในวันนี้ คือเรื่องราวพระมหากรุณาธิคุณ ด้านสุขอนามัยและพยาบาล ในสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในรัชกาลที่ห้า ที่คนทั่วไปอาจจะลืมเลือนไปเสียแล้ว ว่าพระองค์ท่านคือผู้หนึ่งที่วางรากฐานของการพยาบาล การสุขอนามัย และการสาธารณสุขของไทย ให้มีความพร้อมในการรองรับความต้องการของคนในประเทศมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงให้ความสนพระทัยในด้านการพยาบาล การสาธารณสุข ดังปรากฏว่าทรงสนับสนุนให้ก่อตั้งหน่วยงานต่างๆ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการพยาบาล และการสาธารณสุขของไทยในอดีตหลายแห่ง ขอยกตัวอย่าง สาม แห่ง ดังนี้ หนึ่ง ศิริราชพยาบาล พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า และสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้รื้อไม้ที่ใช้ก่อสร้างงานพระเมรุมาตร เพื่อพระราชทานเพลิงพระศพของสมเด็จเจ้าฟ้าสิริราชกกุธภัณฑ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ เพื่อไปสร้างเป็นเรือนพักคนไข้ในโรงพยาบาลวังหลัง เป็นจำนวนสี่หลัง แล้วยังพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เป็นค่าก่อสร้างอาคารเรียนวิชาแพทย์อีกหลังหนึ่งด้วย แล้วยังพระราชทานนามโรงพยาบาลวังหลังแห่งนี้ว่า สิริราชพยาบาล ว่ากันว่าสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีนั้น ทรงเอาพระราชฤทัยใส่ในกิจการของโรงพยาบาลแห่งนี้ และยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมคนไข้ที่โรงพยาบาลแห่งนี้อยู่เนืองๆ โดยไม่ได้ทรงถือพระองค์ ดังปรากฏคำสรรเสริญว่า พระองค์มิได้ทรงพระรังเกียจในการคนไข้อันเป็นผู้อนาถาเลย เสด็จพระดำเนินทอดพระเนตรโดยตั้งพระหฤทัย และทรงเมตตาอย่างยิ่งเช่นที่อยู่คนไข้รักษา ซึ่งพระองค์บริจาคเงินพระราชทานทุกๆคนเป็นนิจนั้น พระองค์ได้เสด็จไปในที่ใกล้แห่งที่นอน มีพระสาวนีถามถึงอาการ และความสุขทุกข์โดยไม่ทรงพระรังเกียจเลย โรงพยาบาลศิริราชนี้ พระองค์ทรงเป็นพระธุระอุปถัมภ์อยู่มาก เมื่อได้เสด็จทอดพระเนตรครั้งนี้ ก็เป็นที่เฉลิมพระศรัทธา ทรงพระปิติปราโมทย์อย่างยิ่ง สอง ทรงให้ก่อตั้งโรงเรียนหญิงแพทย์ผดุงครรภ์และการพยาบาลไข้เป็นแห่งแรกของสยาม สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงมีพระราชดำริว่าวิชาการแพทย์ผดุงครรภ์มีความจำเป็นแก่ชีวิตของผู้หญิงเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากผู้หญิงหลายคนจะต้องเสียชีวิตจากการคลอดบุตร จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ก่อตั้งโรงเรียนในบริเวณของโรงพยาบาลศิริราชในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยสามสิบเก้า สำหรับเป็นสถานศึกษาในวิชาการผดุงครรภ์สมัยใหม่ โดยให้ชื่อว่าโรงเรียนหญิงแพทย์ผดุงครรภ์และการพยาบาลไข้ โดยมีท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์เป็นผู้อำนวยการ มีนายแพทย์แฮนส์อดัมเซนหรือพระบำบัดสรรพโรคเป็นผู้จัดการการเรียนการสอน ส่วนนักเรียนที่เข้ามาศึกษาก็ทรงรับเป็นนักเรียนในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้รับพระราชทานเบี้ยเลี้ยงและเงินเดือนเลี้ยงชีพตามสมควรไปจนกว่าจะสำเร็จการศึกษา โดยหวังว่าบุคคลเหล่านี้ในอนาคตจะกลายมาเป็นกำลังสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตของสตรีชาวไทย และลำดับสุดท้ายในลำดับที่สาม การวางรากฐานการสุขอนามัยและการพยาบาลของไทยในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงมีบทบาทสำคัญทั้งในการร่วมก่อตั้งและการบำรุงกิจการสภาอุณาโลมแดงเรื่อยมาจนกลายมาเป็นสภากาชาดไทยอย่างในปัจจุบัน และพระองค์ยังทรงรับอุปการะอยู่ในตำแหน่งสภานายิกาตั้งแต่แรกตั้งเรื่อยมาจนกระทั่งพระองค์ได้เสด็จสวรรคต ซึ่งสภาอุณาโลมแดงก่อตั้งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก โดยมีท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ทำหนังสือกราบทูลเสนอให้พระมเหสีและเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายในเจ้าจอมมารดา เจ้าจอม และสตรีมีบรรดาศักดิ์ร่วมกันช่วยเหลือทหารที่กำลังป้องกันดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง โดยการเรี่ยไรเงินจัดตั้งองค์กรการกุศลชื่อว่าสภาอุณาโลมแดงเพื่อทำหน้าที่รักษาพยาบาลและการบำรุงกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบที่กำลังเกิดขึ้นและที่จะมีต่อไปในภายภาคหน้าซึ่งโดยในการนี้ท่านผู้หญิงเปลี่ยนได้กราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถให้ทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาเพื่อบริหารจัดการกิจการของสภาอุณาโลมแดงให้มีความเจริญก้าวหน้าและมั่นคง ซึ่งในการนี้สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในฐานะองค์สภานายิกาได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อเกื้อหนุนสภาอุณาโลมแดงมาโดยตลอดเช่นการพระราชทานพระราชทรัพย์เมื่อแรกตั้งสภาอุณาโลมแดงเป็นจำนวนเงิน สี่หมื่น บาททรงรับอาสาจัดหาเสื้อผ้าเพื่อส่งไปยังกองทหารประจำมณฑลลาวกาว นอกจากนั้นยังทรงเกื้อหนุนกิจการกาชาดระหว่างประเทศเช่นการพระราชทานพระราชทรัพย์สำหรับสร้างเรือพยาบาลสำหรับใช้ในกิจการกาชาดในยามสงครามแก่สภากาชาดญี่ปุ่นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก จนในเวลาต่อมาเมื่อเปลี่ยนแผ่นดินแล้ว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก พระราชโอรสของพระองค์มีพระราชประสงค์ที่จะรื้อฟื้นกิจการสภาอุณาโลมแดงขึ้นเพื่อจัดตั้งเป็นองค์การที่ถาวรมั่นคงดั่งนานาอารยประเทศจึงได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จอมพลพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชเป็นผู้ดำเนินการและกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถให้ทรงดำรงตำแหน่งเป็นสภานายิกาของสภากาชาดสยามสืบต่อจากสภาอุณาโลมแดงและพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์ได้ทรงรวบรวมพระราชทรัพย์เป็นทุนประเดิมในการจัดตั้งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ซึ่งถือว่าเป็นโรงพยาบาลประจำของสภากาชาดสยามและยังโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชานุญาตให้นำทุนของสภาอุณาโลมแดงเดิมที่เคยสะสมไว้มาสมทบเป็นค่าก่อสร้างและต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์แก่สภากาชาดสยามเพื่อก่อสร้างตึกปัจจมราชินีในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพิ่มอีกหนึ่งหลังมีทั้งหอพักแพทย์ห้องทำการพยาบาลหอพักผู้ป่วยซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบ เตียง และสุดท้ายนี้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนางเจ้าโสภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ห้าที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งวางรากฐานในการแพทย์พยาบาลและสาธารณสุขของไทยจึงทำให้ประเทศไทยมีรากฐานในด้านนี้ที่แข็งแกร่งสามารถฝ่าฟันวิกฤตต่างๆมาได้เป็นอย่างดีเป็นที่ยอมรับของนานาอารยประเทศก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นั่นเอง เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่านึกถึงประวัติศาสตร์นึกถึงKANA LAB ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์